สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องแสมงต้านำวิธีกำจัดกลิ่นอาหารออกจากเขียงที่ใช้แล้วมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมเกลือป่นก่อนค่ะ สิ่งต่อไปที่คุณต้องเตรียมคือมะนาวค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำเกลือป่นมาโรยบนเขียงให้ทั่วตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ มาให้คุณฝานมะนาวและให้คุณนำมะนาวที่ฝานมาถูๆบนเขียงตามตัวอย่างในวิดีโอเช่นกันค่ะ คุณสามารถโรยเกลือป่นเพิ่มลงไปได้อีก และใช้มะนาวถูๆเช่นเดิมค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำเขียงมาล้างน้ำให้สะอาด และให้คุณนำผ้าที่ใช้สำหรับในห้องครัวมาถูๆเขียงให้แห้งค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้กลิ่นอาหารที่ติดอยู่กับเขียงออกหมดไปค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ